ฟ้าเช็คแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาโอนเงินมาให้แล้วพรุ่งนี้เราก็ส่งของให้เขาได้เลย
มันแปลกๆอยู่นะ จะมีใครที่ไหนมายอมจ่ายให้เรามากกว่าราคาที่เราประกาศขาย
เช็คแบล็คลิสต์มิจฉาชีพ ดลพร
ส่งมาแล้ว
ทำไมบัญชีถูกอายัดอ่ะ
เตือนแล้วนะ
กัน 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 ฟ้าขายกระเป๋าได้แล้วนะ
เอ้าไหนว่าขายได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็คนใหม่อ่ะเขาให้ราคามากกว่าที่ฟ้าตั้งไว้ตั้งเยอะเนี่ยเขาให้ตั้ง25,000เลยนะฟ้าก็เลย บล็อกคนแรกไปแล้ว
อ้าวทำแบบนี้ได้ไงล่ะฟ้า เรารับปากคนแรกไปแล้วเราก็ควรจะให้เขาสิ
โอ้ยกันนี่กันโง่เหรอฟ้าก็บอกอยู่ว่ามันได้ราคาดีกว่าเราก็ต้องขายให้เขาสิ
มันแปลกๆอยู่นะ จะมีใครที่ไหนมายอมจ่ายให้เรามากกว่าราคาที่เราประกาศขาย ไปเช็คดีๆก่อนไหม
ฟ้าเช็คแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาโอนเงินมาให้แล้วพรุ่งนี้เราก็ส่งของให้เขาได้เลย นี่ไงคุณกรณ์ส่งมาละ รบกวนส่งรูปพร้อมบัตรประชาชนยืนยันตนหน่อยนะครับ
นี่คนซื้อเป็นผู้ชายเหรอ แล้วเขาจะซื้อกระเป๋าผู้หญิงไปทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าเมียเขาสนใจอ่ะนี่เขาพร้อมโอนเงินให้เต็มจำนวนเลยนะแล้วก็นัดรับได้ถึงที่เลย
มันยังไงยังไงอยู่นะ ไม่น่าไว้ใจเลย
โอ้ยกันนี่เราได้เงินนะจะกลัวอะไรเนี่ยถ้าเขาไม่โอนเงินมาให้เราก็ไม่ต้องส่งของให้เขาแค่นั้นแหละคิดอะไรซับซ้อน
งั้นก็ตามใจฟ้าแล้วกัน แต่กันเตือนแล้วนะ
งั้นเดี๋ยวฟ้าส่งเลขกับบัตรประชาชนให้เขาก่อน
ส่งมาแล้ว ได้รับแล้วครับ ส่ง เลขบัญชี มาเลยนะครับ เดี๋ยว ผมให้ ภรรยา โอนเงินไปให้
เช็คแบล็คลิสต์มิจฉาชีพ ดลพร อัตตาโหน อืม ไม่มีประวัติฉ้อโกง Facebook สักหน่อย อืม อุ๊ย มีถ่ายรูปกับคุณกันสามีเขาด้วยนี่ อืม งั้นก็น่าจะเป็นโปรไฟล์จริง ให้ฉันโอนเงินเข้าบัญชีนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นบัญชีของเมียผมเอง เช็คได้ประวัติสะอาด
เช็คแล้วค่ะ โอนแล้วส่งของมาเลยไหมคะ
ส่งแน่นอนครับ
กำลังโอนค่ะ
คุณฟ้าใช่ไหมครับ
อืม
ผมที่มานัดรับกระเป๋าอะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ รบกวนช่วยถอดแมสออกให้หน่อยได้ไหมคะ เดี๋ยวขอตรวจสอบดูสักครู่นะคะว่าใช่คนเดียวกับที่คุยหรือเปล่า ใช่ค่ะนี่ค่ะ
ขอดูก่อนนะครับ
น่ารักจังเลยนะคะ มารับกระเป๋าให้ภรรยาด้วย
<laughs> ครับ โอเคครับ ของเรียบร้อยตรงปกดี ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ผมกลับก่อนนะครับ
ค่ะ ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ฉันกำลังจะโอนเงินไปให้ค่าของที่สั่งไว้นะคะ ค่ะ โอนโอนโอนไปเลย เฮ้ย ทำไมบัญชีถูกอายัดอ่ะ เฮ้ย เออ ฮัลโหลค่ะ ค่ะบัญชีของฉันถูกอายัดอะค่ะช่วยตรวจสอบให้หน่อยได้ไหมคะ
อนุญาตตรวจสอบสักครู่นะคะ เดี๋ยวรบกวนบอกข้อมูลยืนยันตัวตนหน่อยนะคะ
ค่ะค่ะค่ะได้ค่ะ ชื่อดลพรนามสกุลอัตตาโหนค่ะ กันเมื่อกี้ธนาคารบอกว่าบัญชีฟ้าโดนอายัดเพราะว่าเป็นบัญชีม้าจะเป็นไปได้ยังไงในเมื่อฟ้าไม่เคยไปเปิดบัญชีให้ใครเลยอะ
งั้นเดี๋ยวเราไปแจ้งความกัน
เมื่อสักครู่ผมได้โทรหาผู้เสียหายแล้วนะครับ ยังไงรบกวนคุณฟ้ารอก่อนนะครับ
แต่ว่าคุณตำรวจคะทำไมบัญชีของฉันมันถึงกลายเป็นบัญชีม้าได้อะคะ
ผมพอจะเข้าใจนะครับ ยังไงคุณฟ้ารอผู้เสียหายสักครู่นะครับ
คุณตำรวจคะ ฉันมาแล้วค่ะ
ครับ ยังไงคุณดีมช่วยอธิบายเหตุการณ์ที่คุณดีมเจอให้หน่อยนะครับ
ได้ค่ะ ฉันเจอโพสต์ขายโทรศัพท์ iPhone ที่ฉันอยากได้อะค่ะ ราคาดีมากเลยนะคะ แค่25,000เองค่ะ ฉันก็เลยติดต่อคนที่ประกาศขายไป แล้วเขาก็ส่งเลขบัญชีมาให้ฉันโอนไปอะค่ะ
แล้ว คุณไม่เช็คก่อนเหรอครับว่าเป็นเลขบัญชีจริงไหม
ฉันตรวจสอบแล้วค่ะ ก็โปรไฟล์ที่ฉันคุยด้วยเป็นรูปของคุณไงคะ เขาบอกว่าเป็นสามีของเจ้าของบัญชีที่ฉันโอนเงินไปอะค่ะ
เดี๋ยวนะ ผมไม่รู้เรื่องนี้เลยนะครับ ขอดูหน่อยครับ
ได้ค่ะ ฉันเช็คทุกอย่างแล้วนะคะ เช็คประวัติในเว็บคนโกง แล้วก็เช็ค Facebook ของผู้หญิงคนนี้ด้วย แล้วฉันก็เห็นว่าเขามีรูปคู่กับสามี ซึ่งตรงกับรูปของคนที่ฉันกำลังคุยด้วยอ๋อแล้วก็มีรูปถ่ายบัตรประชาชนส่งมาให้ฉันด้วยค่ะ ฉันก็เลยมั่นใจว่าฉันไม่โดนโกงแน่
ไอ้มิจฉาชีพคนนั้นนะคะมันให้ฉันเนี่ยส่งรูปไปแล้วมันบอกว่าจะให้เมียมันโอนเงินมาให้ เนี่ยค่ะ สลิปที่ส่งมา
ๆใช่ค่ะ ฉันเป็นคนโอนไปเอง
ผมพอจะเข้าใจแล้วล่ะครับ วิธีการเนี้ยเรียกว่าวิธีการบัญชีม้าแบบ ABC เดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆนะครับ A ก็คือคุณครับคุณฟ้า ส่วน B คือมิจฉาชีพ แล้วก็ C คือคุณดรีม วิธีการของมันก็คือมันจะสร้างสินค้าปลอมๆครับเป็นอะไรก็ได้ หรือจะเป็นแบบที่คุณฟ้าตั้งขายอยู่ก็ได้ โดยมันจะดั้มราคาให้ต่ำลง เพื่อที่ให้เป็นน่าสนใจครับ แล้วเมื่อคุณดีมติดกับ มันก็จะติดต่อไปหาคุณฟ้า บอกว่ามันสนใจในตัวสินค้า จากนั้นนะครับมันจะให้คุณดีมโอนเงินให้กับคุณฟ้า เมื่อคุณฟ้าได้รับเงินแล้วคุณฟ้าก็จะหลงเชื่อครับว่าตัวมันเนี่ยแหละสนใจสินค้าจริงๆจากนั้นนะครับมันจะให้คนเข้ามารับของกับตัวคุณฟ้าครับ หรือไม่ถ้าใจกล้าหน่อยมันอาจจะไปรับของเองก็ได้แล้วก็ชิ่งหายไปเลย ได้ของไปขายต่อโดยที่ไม่เสียเงินสักบาทนะครับ
ใช่ค่ะ ฉันก็คิดแบบนั้น ฉันคิดว่าฉันได้เงินมาแล้วก็คงไม่โดนหลอกจริงๆอ่ะ
แสดงว่า ไอ้บีเนี่ย ก็จะได้ของไปขายต่อโดยไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
ใช่แล้วครับสมัยนี้มิจฉาชีพมีหลายรูปแบบครับต้องระวังให้มากๆนะครับ
โห งี้ก็เท่ากับว่าฉันรับเงินมาจากเหยื่ออีกรายเหรอคะ
ครับเงินที่ถูกอายัดคุณฟ้าต้องคืนให้กับคุณดีมนะครับ ถ้าไม่อยากถูกดำเนินคดี
ฮะแล้วกระเป๋าฉันล่ะคะ ฉันก็โดนหลอกมาเหมือนกันนะคะ
ในส่วนความเสียหายของคุณฟ้าคุณฟ้าต้องแจ้งความไว้อีกกรณีหนึ่งนะครับ
เออขอโทษนะคะ ยังไงช่วยคืนเงินให้ฉันก่อนได้ไหมคะ เงินก้อนนั้นน่ะฉันเก็บมานานมากเลยอะค่ะ
ก็ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะ ดีกว่าปล่อยให้เป็นคดี
แล้วกันไม่โกรธฟ้าเหรอ ที่กันเตือนฟ้าตอนนั้นแต่ว่าฟ้าไม่เชื่อกันอะ
ผมไม่ซ้ำเติมคุณหรอก ผมเข้าใจ ใครจะไปคิดล่ะ ว่าเป็นคนขายก็ถูกหลอกได้เหมือนกัน
อืมใช่ ฟ้าก็คิดแบบนั้นแหละฟ้าคิดแค่ว่ามิจฉาชีพเขาก็คงจะหลอกเอาแค่เงินอะอันนี้ที่ไหนได้มีหลอกเอาของด้วยอะ
แล้วเคสแบบเนี้ยตามตัวยากด้วยนะ เราไม่มีข้อมูลอะไรเลยอะ อ้าว นี่มันโทรศัพท์นี่ ใครมาทำตกไว้อะ
กันขอดูหน่อยได้ไหม
อ้าว
เฮ้ยกัน นี่มันโทรศัพท์ของไอ้มิจฉาชีพคนนั้นนี่
แน่ใจเหรอ
แน่ใจสิฟ้าจำหน้ามันได้
เฮ้ยมีคนโทรมา ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับ คุณเก็บโทรศัพท์ผมได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเก็บโทรศัพท์คุณได้ครับ คุณสะดวกมารับไหมครับ
ฮัลโหลครับ อ๋อผมมารอตรงที่นัดแล้วครับ
ผมอยู่นี่ครับ
เอ้า
อย่าดิ้นนะเว้ยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วจะมาจับผมทำไมผมทำอะไรผิดนะ
ยังจะมาหน้าด้านอีกแกทำฉันเกือบซวยแล้วรู้ไหม
คุณดีมสามารถแจ้งความดำเนินคดีไอ้เจ้าหมอนี่อีกข้อหาได้นะครับข้อหาหลอกลวง
ได้ค่ะคุณตำรวจ ฉันจะแจ้งข้อหามัน เอาให้ติดคุกไปนานๆเลยค่ะ
อ๋อ เรื่องกระเป๋าเหรอครับเดี๋ยวผมคืนกระเป๋าให้เขาได้นะครับแต่ว่าอย่าแจ้งความเลยนะครับ
ฉันไม่มีทางยอมความแกหรอกไอ้มิจฉาชีพสารเลว
นี่โชคดีมากนะครับที่เจอโทรศัพท์มือถือของคนร้ายแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะโชคดี ต่อไปจะซื้อจะขายอะไรเช็คข้อมูลให้ดีนะครับก่อนโอนจะได้ไม่ถูกหลอกทั้งผู้ซื้อผู้ขายเลยไม่งั้นก็ต้องมาตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพอย่างนี้อีก
ค่ะฉันจะระวังค่ะ ขอบคุณคุณตำรวจมากเลยนะคะที่เป็นธุระจัดการให้ฉัน
ไปคุก
ผมคืนให้ก็ได้นะอย่าแจ้งความเลยนะครับผมคืนให้ก็ได้
คนชั่วบางคนหนีกฎหมายได้แต่หนีกฎแห่งกรรมและความจริงไม่ได้การหลอกลวงอาจทำให้คุณได้ประโยชน์ชั่วคราวแต่จะต้องเผชิญกับผลกรรมที่ตามติดตัวตลอดไป
โอเค
เดี๋ยวผมจะอธิบายง่ายๆให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเค <coughs> ใช่แล้วครับสมัยนี้มิจฉาชีพมีหลายรูปแบบนะครับ ยังไงก็ต้องระวังตัวกันให้ดีใช่ป่ะไปก่อนโอนศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนนะครับจะได้ไม่ถูกหลอก ไปที่อะไรนะหมู
ปีเดี๋ยวของกรุงเทพ